ไม่ขยับแล้ว
ขยับไหมลูก
อ่ะนายค่ะ กับแฟนกับกับงานครั้งนี้แฟนมีตแรกครั้งแรกในประเทศไทยเป็นไงบ้างเรา
ตื่นเต้นไหม
อ๋อสำหรับงานแฟนมีตครั้งแรกในประเทศไทยตื่นเต้นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า หลายๆเพลงก็เป็นเพลงที่ เราฟังมาตั้งแต่เล็กๆแล้วด้วยเราก็มีหลายๆเพลงที่เราอยากจะร้องมานานแล้วเราก็ถือโอกาสนี้มาร้องครับผมแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เป็นเหมือนการละเล่นแล้วก็การดีไซน์อะไรอย่างงี้ที่ที่คิดว่าน่าจะให้คนดูเซอร์ไพรส์ประมาณหนึ่งเลยครับ
อืม
เราใช้เวลาเตรียมพร้อมนานไหมลูกกับ แฟนมีตครั้งนี้อืม
แต่ละ อ่า
ถ้าเป็นเรื่องของการจัดงานนะครับอะ สักพักใหญ่ๆเลยครับ อย่างน้อยผมว่าน่าจะประมาณสองสามเดือนแล้วแล้วก็เอ่อ แต่ว่าเรื่องเพลงอะครับเราเพิ่งมาซ้อมกัน เพราะว่าด้วยความที่ประเทศจีนตรงนู้นเองเวลาเอง schedule เองอะไรอะครับอาจจะไม่ได้มีเวลาเขาเรียกว่ามามาลงกับตรงนี้เยอะขนาดนั้นหมายถึงว่าเรื่องการซ้อมอะครับเราก็เลยมาอัดกันตรงช่วงอาทิตย์นี้ที่บินมาที่ไทยเนี่ยครับ
อย่าง part ของการโชว์นายไป
โอเคไหมครับ
อย่าง part ของการโชว์นายลงลึกรายละเอียดมากน้อยขนาดไหนกับการมีส่วนร่วม
เราก็พยายามมีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยครับ ดังนั้นผมก็พยายามเวลามีประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีอาจจะไม่ได้สามารถเข้าประชุมด้วยได้ แต่ว่าก็จะพยายามบอกพี่ผู้จัดการว่าถ้าสมมติประชุมเสร็จแล้วก็ฝากมาบอกผมด้วย เพราะว่าผมก็อยากจะรู้ detail เราก็แบบเผื่อต้องมีอะไรปรับแก้กัน เราก็จะได้รู้ว่าแบบสามารถใส่ตรงไหนได้เพิ่มหรือว่าสำหรับคนดูอาจจะเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามปรับแต่งกันตลอด
อยากนำเสนออะไรที่ให้เขาเห็นความตัวความเป็นตัวตนของนาย
เอ่อ แฟนมีตติ้งครั้งนี้น้องว่า เป็นตัวของตัวเองมากเลยครับเราไม่ได้
อืม
นายไม่ได้รู้สึกว่าแฟนมีตติ้งครั้งนี้เป็นการแสดงหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่านายรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนมาเล่นกับแฟนคลับมากกว่ามันเป็น feel นั้นมากกว่า เพราะว่านายอยากให้แฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยมันไม่ได้รู้สึกว่ามี distance ขนาดนั้นกับคนดูอะครับผมเลยรู้สึกว่าทำโชว์ทุกโชว์ให้มันดูมีความเหมือนเป็น เป็นกันเองให้ได้มากที่สุดครับผม
อืม อืมงั้นแสดงว่าแฟนคลับก็มีโอกาสใกล้ชิดกับนายได้มากขึ้น
อ๋อหวังว่าครับ <laughs> ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า sequence สุดท้ายยังไม่ออกมาไปแบบใช่เพราะว่าตอนนี้เรามีประมาณหนึ่งแล้ว
เออ
แต่ว่ายังพยายามปรับแก้ให้มัน perfect มากที่สุดครับ
อืมแล้วการซ้อมอะคะอย่างเพลงอ่ะเห็นเห็นเมื่อกี้พูดว่ามีเต้นด้วยมันต้อง
เอออย่างเออ ด้วย
อ้าว
เออ <laughs> เป็นไงบ้างลูก
ก็ก็ก็สองสามวันนี้ก็มีเข้าคลาสครับ
อืม
เออใช่แล้วก็อย่างอย่างเมื่อวานก็มีเข้าคลาสเต้นไปแล้วเข้าคลาสร้องเพลงไปแล้วแล้วก็หลายๆเพลงเราก็พยายามปรับแต่งจาก original ให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นหรือว่าให้ดูมีความเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็หวังว่าทุกเพลงที่ on stage ไปจะสามารถเอ่อ ทำให้ทุกคนมีความทรงจำดีๆกับเพลงนั้นๆไว้ได้อะ
เพลงมัน remind อะไรกับชีวิตของนายอะที่เลือกมาเนี่ย
อืม spoil ไม่ได้เลยอ่ะ อืม มันอืม <laughs> อืม เป็นเพลงที่เราชอบมาตั้งแต่เล็กๆแล้วด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเราหลักๆเลยด้วยก็มีครับ แล้วก็หลายๆอย่างเป็นเพลงที่เป็นเพลงใน list ที่เราฟังอยู่
อ่า
ตลอดครับ
อืม
อย่างอย่างโชว์ครั้งนี้เราจะได้เห็นหลาย ๆ มุมของน้องนายเลยไหมคะ จะมีมุมเซ็กซี่ มุมน่ารัก มุม
<laughs>
เท่ๆไหมคะ spoil ได้ไหม
เราเสียงแหบมากเลยเนอะเออครับก็ก็ก็จะมีนายหลายๆรูปแบบบนเวทีครับ
อืมมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างฮะอ่าถ้าบอกบอกได้ไหมอ่า
อ่ะ spoil
<laughs> เราเรา
spoil นิด spoil นิดนึง
เป็นหน้า spoil เป็นหน้าก็ได้
เราแสดงเลยไหม
spoil เป็นหน้าได้ไหม spoil เป็นหน้าแฟนๆเห็นแล้วจะต้องรู้สึกยังไงลูก
เออ เออว้าว
เออ <laughs> บอกไม่ได้
เออ
เออครับ
แล้วอย่างแขกรับเชิญน้องนาย
เออ
เออ
แขกรับเชิญ
อ่ะแขกรับเชิญ
อ๋อ
ที่
ก็ได้
แขกรับเชิญวันนั้นผมดูในออนไลน์ครับ
อืม
ผมผมเห็นว่าแขกรับเชิญเขาประกาศตัวเองไปเลยด้วย
ก็ประกาศตัวเองประกาศตัวเอง
ยังไงลูก
ยังไงก็ประกาศตัวเองไปแล้ว
วันนั้นวันนั้นผมนั่งทำงานอยู่แล้วผมก็เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับแล้วผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายเป็นต่อในในสัมภาษณ์แล้วก็พูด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 ว่าโอเค
เออ เออ อ่า
ก็ครับเพราะว่าสนิทกันมากก็เลยเออเขาเรียกว่าอะไรถือโอกาสนี้ให้แบบเหมือนมาเล่นด้วยกันแล้วก็ด้วยความที่เมื่อก่อนเราเป็นเด็กฝึกด้วยกันนะครับตอนผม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 ออกมาเป็นวงแล้วเนาะตอนนั้นแล้วแต่ว่าเป็นต่อยังอยู่ที่ไทยอยู่แล้วเราก็ติดต่อกันน้อยมากมันเหมือนมันเหมือน
อืม อืม เออเออ
distance ตรงนั้นมันไกลมากเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าถือโอกาสครั้งนี้มาเป็นการเหมือนกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาระลึกความทรงจำเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นศิลปินทั้งสองคนแล้วเนาะก็เลยถือโอกาสความพิเศษนี้กลับมา
อืม
cooperate กันครับ
อ่างั้นแสดงว่าโชว์ต้องมีการ collab กันต้องมีความพิเศษอย่างมาก
หรือเปล่า
<laughs>
ครับก็
ไม่ยอมหลุดเลยนะเราอ่ะ
ครับ
จะบอกอะไรกับเป็นต่อไหมคะ
เออหลุด spoil ดีนัก
สู้ๆนะ เพราะว่าเอ่อเพลงที่นายโชว์ขึ้นโชว์กับเป็นต่อครับมีด้วยตัวเป็นต่อเองแล้วก็ด้วยตัวนายเองมีความยากระดับหนึ่งครับมันเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราพยายามที่จะใส่ลูกเล่นเข้าไปเยอะมากๆ <laughs> เยอะมากๆครับแล้วมันก็ยากมาก <laughs> อย่างเมื่อเมื่อวานนะครับเราก็ไปเข้าคลาสกันแล้วเราก็พยายามดีไซน์อะไรหลายๆอย่างออกมาก็อยากจะบอกเป็นต่อกับตัวเองว่าสู้ๆ
อ่า เออ
<laughs> เพราะมัน
งั้นแสดงแสดงว่า session นี้หูเคลือบทอง
อ่าเออนี
อื ม เย่
ถ้าเราไม่ผิดนะ
โอ้ยเย็นเย็นวะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าดีไซน์ออกมาหลายๆอย่างมันลูกเล่นมันสวยมากเลย
อืมอืมอืม
อืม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 ได้ได้อ่านแท็กจากแฟนๆไหมคะที่เขาเฝ้ารอที่จะแบบมาเจอเราในงาน fan meet
เออนะ
เราอยากจะบอกว่าเราแอบส่องอยู่ตลอด
อ่า
แต่ไม่มีคนรู้หรอกจะไปรู้ได้ยังไงเนาะ
เออเราไม่ไปเม้นต่อเราเม้นต่อ
จะเป็นได้ยังไงแล้วมันก็เป็นเรื่อง ครับก็เพราะว่าเราเราเราหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวในเอง perform การทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อผลงานทุกชิ้นนะครับนายก็พยายามพยายามไม่ว่าจะเป็น fan meeting ครั้งนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ครับนายก็พยายามจะดู feedback จากทุก ๆ คน เพราะว่า
อ่า
นายอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วในสิ่งที่นายชอบเนี่ยแฟน ๆ ทุกคนชอบหรือเปล่า หรือว่าเอ่อในสิ่งที่นายพยายามทำออกมาให้ทุกคนชอบเนี่ย feedback มันเป็นยังไง ผมก็จะพยายามดู feedback บนออนไลน์ตลอดครับผม
แล้วมีร้องเพลงไทยด้วย
ครั้งนี้เหรอครับ
ร้องสิร้องสิเพลงไทยนะ
อยู่ที่ไทยเนาะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ แต่ก็มีมีทุกมีมีสามภาษา
ทั้งมีทั้งไทยทั้งจีนทั้ง
อังกฤษด้วย
อังกฤษด้วย
ครับ
แล้วโชว์ล่ะมันผสมผสานกันไหมเอาจีนมาด้วยไทยมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยผสมผสานกัน
อ๋ออาจจะไม่ขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> แต่ว่าหลาย ๆ อย่าง sequence ในงานก็ เท่าที่นายรู้มาก็ smooth ครับ ก็สนุกครับ
อืม
เพราะว่านอกจากการร้องเพลงการโชว์ก็ยังจะมีกิจกรรมอื่น ๆ อีก
อืม
อืม
ใช่ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
แฟนที่เขาเฝ้ารอ
จะบอกว่า ประเทศไทยร้อนเนาะ <laughs> แล้ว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 ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อย่างที่บอกตลอดว่าขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณมาก ๆ ที่ support กันมาตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้เตรียมเตรียมตัวมานานพอสมควรเลยครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับงานครั้งนี้จริง ๆ เพราะว่ารู้ว่าทุกคนก็รอมานานมาก ๆ แล้วครับ แล้วก็ในที่สุดก็สามารถที่จะทำให้อ่าเป้าหมายครั้งนี้เป็นจริงได้แล้วใน The First Fan Meeting ครั้งนี้ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็มา enjoy กับอ่าโชว์ในงานครับ
อืมอีกหนึ่งอย่าง
แล้วประเทศไทยร้อนขนาดนี้เนี่ยแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงมาคอนเสิร์ตน้องนาย
แฟนๆต้องบอกผมหรือเปล่าว่าต้องเตรียมตัวยังไง ผมเพิ่งกลับมา
ไม่กลัวกลัวในคอนเสิร์ตมันจะร้อนไปกว่าเดิมไหม
เออเรา
ผมว่าคอนเสิร์ตน่าจะมีแอร์เนอะ
ไม่แต่เราแต่เราจะไป
ความฮอตของเราไง
เราไปเพิ่มดีกรีความร้อน
ความฮอต
ฮะ
ให้เขาไง
ของเราเออ
How
เออ
เออคาดหวังละ
เออ เออ
อย่าคาดหวังก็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 ดูแลตัวเองครับ
อ่ะผลงานนิดนึงนายอ่ะซิงเกิล
ผลงานอัลบั้ม
อ๋อก็พรุ่งนี้สองสามวันก่อนก็ได้มีปล่อย teaser ออกมาเกี่ยวกับอัลบั้มแล้วครับ แล้วก็อัลบั้มครั้งนี้จะปล่อยออกมาจริง ๆ วันพรุ่งนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ซึ่งเป็นอัลบั้มครั้งแรกของของตัวนายเองเป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกครับผมหลังจากที่ออกมาจากวงเนาะ
อืม
อย่างที่ทุกคนรู้ไปว่าก่อนหน้านี้มีปล่อยเพลง อันนั้นจะเป็นซิงเกิลสามเพลงครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นอัลบั้มเป็นอัลบั้มจริง ๆครั้งแรกครับผม
อืม อัลบั้มนี้มีกี่เพลงนาย
เอออืม
อ่ะพี่ช่วยนะ
อืมน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออ
ยี่สิบอ่ะ
เอ้ย อันนั้นคอนเสิร์ตแล้วพี่
ยี่สิบคอนเสิร์ต
แปด
เอ่อ
แล้ว
สิบสอง
น่าจะประมาณเก้าหรือสิบเพลงครับ
สิบ สิบเก้าหรือสิบอ่า
อื ม
แต่แฟนคลับบอกไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ๆก็ปล่อยออกมาเลย
ปล่อยมาเลยอ่ะ
ใช่เราอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าพอปล่อยเอ่ออัลบั้มนี้ออกมาแล้วครับ ข้างหลังเราก็จะมี plan อื่นๆต่ออีก
อืม
อื
ใช่
มาโปรโมทที่ไทยไหมคะ
ม
หวังว่าจะได้มาครับ
อ่ามันเป็นธีมอะไรฮะอัลบั้มนี้สำหรับนาย
มันเป็นอ๋ออัลบั้มชื่อจีนนะครับ จะเรียกว่า情绪商店情绪商店 is like
It's like
It's like
ที่ช่วยแปลให้
the shop that sells lots of emotions เป็นเหมือนเป็นร้านขายความรู้สึกอะครับ
อ่ามีหลากหลายความรู้สึกใน
สึกอ๋อ ก็รู้สึก
ใช่
อัลบั้ม
เออ
เพราะว่าผมเป็นผมเป็นคนผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันอืมดู emo emo ครับ
อืม
เป็น feel แบบความรู้สึกเยอะๆ เป็น feelings เยอะๆ อะไรครับ ผมก็เลยจัดเป็นอัลบั้มนี้ออกมาเกี่ยวกับเอ่อความรู้สึกหลายๆ ความรู้สึกรวมกันอยู่ในร้านเดียวกันครับ แล้วก็ตัวเพลงเองจะมีทั้งน่ารัก มีทั้งอืมเป็น emotional หน่อยๆ หรือว่าจะเป็นเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะพยายามรวบรวมหลายๆ อย่างอยู่ในอัลบั้มเดียวกัน เพราะว่าอัลบั้มนี้ก็อยากที่จะอืมโชว์ความเป็นตัวเอง แล้วก็สไตล์เพลงที่ชอบจริง ๆ ให้ได้มากที่สุดครับผม
มีเพลงเศร้าไหมนาย
ของเราจะเป็น
อะไรครับ
มีเพลงเศร้าไหม
เยอะ
อื
โอ้
มเตรียมเศร้า
ถ้านาย
เราชอบเพลงเศร้ามากเลยอ่ะ
เออเหรอ
แต่แต่นายไม่เศร้านะ ไม่ต้องห่วง
เออ แต่เป็นคนชอบร้องเพลงเศร้า
เพราะว่าเวลาร้องเพลงเศร้าทุกคนก็จะแบบ นายเป็นอะไรลูก
เออ
ไม่ได้เป็นไร
emo ไหนเยอะสุดคะอัลบั้มนี้
อะไรนะครับ
อารมณ์ไหนเยอะสุด emo ไหนเยอะสุด
น้องว่าเป็น feel นี่น่าจะเยอะสุดละ เป็น feel เศร้าๆไม่ได้เศร้าเป็น
feel เศร้าเศร้าเศร้าน่าจะเยอะสุด
feel แบบเป็น feel แบบ พูดพูดเรื่องราวเกี่ยวกับแบบร้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆใดๆ
เงาเงาเหรอ
อืม
เออไม่ใช่ของเรา ไม่มีโอกาสได้มี
เออ
อะไรเศร้าๆแบบนั้นเท่าไหร่
เออ
อ่า
ใช่
อ้าวพอบอกไม่มีโอกาสจะช่องมันยากไหมกับการที่เราจะต้องมา
เออเดี๋ยวต้องเราถ่ายทอดเพลงเศร้าอ่ะ
เออถ่ายทอดเพลงนี้
มันจะยากมันจะยากมันจะยาก เพราะว่าด้วยความที่ เราไม่ได้มีโอกาสไปปีไป in relationship เหมือนคนอื่นเขาเนาะ
เออ
เราก็จะค่อนข้างที่จะยากที่จะเอาตัวเองเข้าไปรู้สึกจริง ๆ กับอารมณ์แบบนั้นนะครับ เราก็เลยจะอาจจะต้องหาความรู้สึกอื่น ๆ ที่มันคล้ายกันมามาทับมาซ้อนกันมาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าหลาย
อ่า
ๆ คนน่าจะเป็นเหมือนเหมือนน้องเอง เพราะว่าน้องเวลาตกดึกอะครับ ทุกคนจะ emo ปะ
emo
ใช่ไหม
เออเออ
โอเค
หลับเลยพี่หลับเลย
ปกติปกติ เพราะว่าใช่ถ้าสมมติไม่ได้เหนื่อยมากตอนกลางคืนก็จะแบบยิ่งดึกจะยิ่งแบบ ฟุ้งซ่านใช้คำนี้ครับ ฟุ้งซ่าน
เราเป็นคนฟุ้งซ่านเหมือนกันเหรอนาย
แล้วโอ้โห สุดๆเลยครับ
นั่งคิด story ไปเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเนื้อเพลงหลาย ๆ อย่าง เราก็จะพยายามบอกเขาว่าแบบเออปรับอย่างนี้ได้ไหมพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วคาดหวังยังไงบ้างคะอัลบั้มแรก
ก็ คาดหวัง อืม
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
เออจริง
แล้วก็หวังว่าจะมี หลาย ๆ คนยิ่งยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อย ๆ ที่จะมารู้จักตัวตนนายเองใช่
จอนของนาย
เพราะว่าครั้งนี้อะครับ อย่างซิงเกิลครั้งที่เราที่ปล่อยไป เราอาจจะโฟกัส on แฟนๆเรามากกว่า แต่ว่าครั้งนี้ที่ปล่อยออกมา เราพยายามที่จะทำให้มันมีหลาย ๆ เพลงที่คนที่รักดนตรีเองที่อาจจะยังไม่รู้จักนายก็สามารถที่จะ understand เกี่ยวกับเพลงหรืออัลบั้มนี้ของนายได้ด้วยนอกจากแฟนคลับอะครับ
อ่า อ่า
อ่ะซีรีส์ค่ะ พรุ่งนี้ on
Oh yes.
อ่า
อ๋อ
กำลังจะ on แล้ว
อ่า
พรุ่งนี้ on air น่าจะตอนแรกนะครับ
ใช่ตอนแรก
破茧二 The Detection No Insect Detector two ครับเป็นเป็นจริงๆ เป็นซีรีส์ที่จีนเรื่องแรกของนายครับ ถ่ายเมื่อน่าจะประมาณ สอง ปีก่อนครับ แล้วก็แสดงเป็นบทเต๋อครับผม
หรือเป็นคนไทย
<coughs> เต๋อคนไทยครับเป็นตำรวจด้วยนะ
เป็นคนไทยเลย
ตายละ
อ่า
<laughs> สนุก
โจรเยอะเลยตอนนี้
<laughs> เป็นเป็นเป็นสนุกเอ้ยเป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจอ่า
เท่ไหมเท่เท่เลย
อืม
อันนี้ต้องให้คนดูพูด ผมพูดเองจะแปลกๆนะ
เออ
แต่ผมรู้สึกว่าเต๋อดูเท่กว่านายครับ
เออ
เออเต๋อเป็น feel เขาเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยครับ เขาเป็นคนแบบถ้าพูดว่าหนึ่งคือหนึ่งก็คือหนึ่งคือหนึ่งแบบหนึ่งไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้แล้วก็คือเป็นคนที่แบบ straight forward มากๆ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆเลยครับ แต่ว่าแอบขี้น้อยใจนิดนึง
อืม
แต่มันคนละลุคกับน้องนายเลย
yeah อ๋อใช่
เออ
yes มันแอบ twist นิดนึงกับกับตัวตนนายครับ เพราะว่าตอนตอนตอนที่แสดงตอนนั้นก็ทำการบ้านเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเท่าไหร่
อืม
ก็มีมุมที่คล้ายกัน แต่ว่าเราก็จะพยายามเอามุมที่คล้ายกันนะครับไปต่อยอดให้มันคล้ายคลึงกับเต๋อให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็พยายามเอา mood ตรงนั้นนะครับ ไปเข้าใจว่าคนแบบนี้เขาควรจะมีความคิดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สนุกครับ ก็ฝากติดตามฝากสนับสนุนเต๋อด้วย
อืม
อยากเห็น character สักนิดได้ไหมคะ character เต๋อ
ยิงปืน
ยิงปืนก็ได้อ่ะลูก
เออ
อ่ะไม่ใช่ละอันนี้อันนี้น่าจะนายเอ
<laughs>
อ่า
อ
ตลกตลกตลกเล่นเล่นอะไรกันเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ละ
อะไรกันเนี่ย
เราเปลี่ยน feel เยอะมากแบบเราเล่นทั้งแบบย้อนยุคด้วยเนาะแล้วก็มานี้มาโอ้โหแบบ
ครับ
มาเปลี่ยน
โอ้เยอะครับ เพราะว่าย้อนยุคกับเอ่อ modern เองอะครับเขาเรียกว่าอะไรบุคลิกเองการพูดจาหรือว่าเอ่อ speed การพูดอะไรครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันแล้วก็ภาษาเองหรือว่าความคิดต่างๆ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับดัง
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ชอบหมดเลยครับ ผมชอบการแสดงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เพราะว่า
ไอซีอีออนได้
ผมผมรู้สึกว่าอืมการแสดงมันเหมือนเป็นการได้เข้าไปเข้าใจคนคนหนึ่งครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าการแสดงเป็นการแสดงแต่ผมรู้สึกว่าการแสดงคือการเข้าไป Understand someone
อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่า
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดออกมา มันไม่ใช่ perform มันเป็นการถ่ายทอด
ถ่ายทอด
เออ
ใช่
งั้นแสดงว่าวันอาทิตย์เราก็อาจจะได้เห็นการแสดง
จะได้เห็นการถ่ายทอดอ๋อ yeah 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 no no วันอาทิตย์ yes yes no ผมผมทำงานลืมวันลืมคืน
อยากเล่นซีรีส์ที่ไทยบ้างไหมคะ
เออใช่มีคนถาม
อยากเล่นครับผมผมก็บอกที่บริษัทตลอดว่าถ้าสมมติว่าอ่าวันหนึ่งมีบทที่เหมาะกับผมจริงๆ
มาไหมมาไหมอืม
อืม
แล้วก็ตารางหลายๆอย่างได้ผมก็ยินดีมากๆที่จะมาไทยมามามาแสดงครับ
อ่า
แต่
เพราะว่า
แต่สถานที่การถ่ายทำของไทยร้อนนะลูก เราจะถ่าย outdoor ตลอดเลย เราจะไม่มี indoor เลย ไม่มีแอร์ด้วย
อืมไม่เป็นไรครับ
อ่า
เออเนี่ยกันได้
สบายมาก
เออ
โอเค
ครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับพี่ๆทุก
ับ
ค่ะ
คนฝากด้วยนะครับ
สุดท้ายอ้อนๆแฟนๆหน่อยค่ะให้มาเจอกันวันอาทิตย์
เออฝากแฟน
อ้อนๆหน่อยอ้อน
อ้อนๆหน่อยลูกอ้อนๆ
<laughs> พี่ผมยี่สิบห้าแล้วอะ
ยังเด็กลูกยังเด็กได้อยู่
<laughs> ฝากแฟนๆทุกคนมาหากันมาอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์อืมแต่งตัวให้เต็มที่เลยครับ แล้วเรามาสนุกกันที่ The First Fan Meeting in Thailand Nine to Meet You นะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ๆน่ารักขอบคุณค่ะ
ร้อนนะคะ
ๆเอาแฟนกับคนจีนว่า
เฟ่